ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาออกมาเบิ่งงัวแล้วครับเนาะ เที่ยงจะบ่ายโมงแล้วครับ มาเที่ยงกว่าแล้ว ออกมาสายจักหน่อย แต่ว่าพื้นที่เลี้ยงงัวกะปล่อยเนาะ กะบ่หลายแล้วครับ หมดแล้ว หมดไปเรื่อยๆ ครับนี่ จุดนี้เพิ่นจะมาเกือบทุกมื้อครับเนาะ จุดนี้จะมาเกือบทุกมื้อ นี่ก็เป็นงัวคอกพ่อเตี้ยครับ นี่ตัวใกล้ๆ นี่ แล้วก็พ่อรัฐนะฮะ ตัวขวามือเนาะ ตัวซ้ายมือนี่คอกพ่อเตี้ย พ่อรัฐเข้าแดงๆ แต่ของพ่อเตี้ยบ่มีเข้าเนาะ เป็นแตงโมหรือเปล่า แล้วก็ของแม่เพ็ญครับเนาะ เพ็ญวีครับเนาะ จะมีสองเพ็ญครับ เพ็ญวี สามเพ็ญบ่ โอ้ เพ็ญวี เพ็ญนั่น เพ็ญบุญ โอ้ มีสามเพ็ญนะครับเนาะ รัฐก็จะมีสามรัฐหรือเปล่าครับเนาะ ชื่อซ้ำกันหลายครับ กว่าหมู่นั้นเนาะ อาจจะ โอ้ <laughs> พอเปิดคลิปนี้ ลงคลิปนี้ ลมมาซะงั้นครับเนาะ ก็ในช่วงพายุเข้าครับเนาะ ช่วงพายุเข้าอยู่ อาจจะได้ลงคลิปเลทครับนะ มื้อสองมื้อนี่แหละครับเนาะ อาจจะบ่โดนมื้อโดยตรง นี่ของไผนอนเนาะ เนาะนี่ คอกไผเนาะ คอกแม่ย่อยหรือเปล่า แม่ย่อย แม่ย่อย แม่เยี่ยมนี่แหละครับ ประมาณนี้ครับเนาะ บ่ค่อยคุ้น เพราะว่าโดนๆ จะได้พ้อกันกับเพิ่นครับเนาะ คอก SanMinifarm มื้อนี้ก็แยกกันไปครับนี่ แม่นวลเฮาท้องก็ประมาณราวๆ จักเดือนเนาะ ก็คลอดเมษานี่แหละครับ ประมาณนั้นเนาะ คลอดมื้อเพิ่นเดาๆ อยู่สงกรานต์พอดีครับเนาะ ถ้าแม่นก็ 14 เมษาพุ้นล่ะครับเนาะ ถ้าแม่นนะ <laughs> เดาแม่น <laughs> ก็ต้องเบิ่งครับนี่ มาย่างรอเบิ่งกันครับเนาะ ว่าครบหรือเปล่า ตามเคยครับเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็สิบ่ายโมงแล้ว เพิ่นก็บ่แน่ครับ เมื่อวานนี้ได้ยินข่าวว่าไปพุ้นครับเนาะ ทางดำครับนะ มีโดนรถพ่วงเฉี่ยวอยู่ว่าซั่น งัวคอกพ่อจรัสครับ หมุนอยู่ว่าซั่นเนาะ โดนนิดๆ ครับ เขาแซงกันมาครับ รถปิกอัพนี่อันตรายครับเนาะ อันตรายจังซี่ล่ะครับ มื้อนี้จักสิไปบ่ไปครับ แต่ว่าเบิ่งแนวโน้ม มื้อวานนี้ตอน SanMinifarm มาเพิ่นอยู่ทางพุ้นล่ะครับ นึกว่ากลับมาแล้ว มื้อนี้คงสิบ่ไปดอกครับ อยู่โซนนี้แล้วเนาะ กลับมาหมดแล้ว บ่มีตัวดึงไป น่าจะบ่ไป เพราะว่าทางพุ้นมีหญ้าครับ ที่เพิ่นไป หญ้าเหลือหลายครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็เหลือแต่โซนบ้านเตยครับเนาะ บ้านจานเพิ่นแยกออกไปแล้ว แล้วก็ โอ้ย สูงๆ น่ะเป็นบ้านใดเนาะ เนาะครับ อยู่ไกลๆ นั่น น่าจะเป็นบ้านจานนะฮะนะ เพราะว่าบ้านเตยบ่มีคนมาลัดมาไล่ นี่ครับ ฝูงบ้านเตยครับ บ้านเตย ตำบลทุ่งกุลา อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับเนาะ งัวมั่นใจ งัวไล่ทุ่งครับเนาะ นี่เฉพาะโซนปล่อยไล่ทุ่งฝั่งนี้นะครับเนาะ โซนปล่อยไล่ทุ่งอีกฝั่ง หลายฝั่งครับ มีสองสามโซนครับ แล้วก็มีไปเลี้ยงอีกครับเนาะ งัวถือว่าหลายอยู่ครับเนาะ ยิ่งปีนี้ เข้าหน้า ปีนี้กับปีที่แล้วมานี่ คนซื้องัวมาเลี้ยงหลายครับนะ โควิดก็มาอยู่บ้านกัน มีทุนแหน่ก็หางัวมาเลี้ยงครับเนาะ พอได้อยู่บ้าน พอได้เป็นเงินเก็บครับเนาะ คอกพอรัดนะครับเนาะ เป็นเงินเก็บเงินก้อนไว้นะ มันก็เลี้ยงบ่ยากปานใดครับนะ บ่หลายตัว อยู่บ้านนอกก็ช่วงนี้ก็ปล่อยได้ครับเนาะ อีกบ่กี่เดือนก็จะได้ไปเลี้ยงคือเก่าครับนะ ถ้าเลี้ยงสองสามตัวนี่ก็ขังไว้ก็ได้ เกี่ยวหญ้าให้ แล้วก็ให้กินฟางกินหยัง ก็พออยู่ได้ครับเนาะ อาจจะบ่ถึงกับดูแลดีปานใด แต่ก็เพิ่นก็พอได้อยู่ได้เลี้ยง ได้เป็นเงินเก็บครับ เงินฝาก เลี้ยงงัวเฮา บ้านนอกเนาะ ทำนาครับ เป็นหลัก หลักคือทำนาครับเนาะ ว่างจากนาคือรับจ้างทั่วไป ตัดไม้ครับ ตัดไม้ยูคา รับจ้างเฮ็ดงานก่อสร้างต่อเติมแถวบ้านเฮา ประมาณนี้ครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเสริมไปครับเนาะ เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ให้ว่ากันไป มีพื้นที่ครับ พื้นที่มีหลายครับเนาะ แต่ละครอบครัว ขาดแต่ทุนทรัพย์กับการวางแผนการทำธุรกิจที่เอื้อกับพื้นที่ครับ มันก็ข้อเสียคือ มีพื้นที่แต่กับพื้นที่ที่แห้งแล้งครับนะ ต้องอาศัยฝนฟ้าครับเนาะ บ่ได้มีน้ำนะ เหมือนที่เพิ่นว่าทุ่งกุลาต้องมีน้ำครับ แม่นอยู่ครับ แต่มันก็มีบ่ได้ครับนะ คันน้ำมูลขาดก็มีบ่ได้คือกันครับเนาะ บ่ได้เอากุญแจออกจากรถครับ รู้สึกบ่ปลอดภัย เดี๋ยว SanMinifarm กลับไปเอากุญแจก่อน คือจั่งใด เดี๋ยวเบิ่งก่อน ครับ เขามาเบิ่งงัวคือจั่งใดครับเนาะ เดี๋ยวย่างไปเอากุญแจจักบาทนะครับเนาะ บ่ปลอดภัยครับ ถ้าบ่ไว้อันตรายครับเนาะ เอา ชมงัวไปนำเลย <laughs> เพื่อบ่เสียเวลา ย่างไปเอากุญแจ ชมงัวไปนำ ย้อนกลับ ว่าสิไปเบิ่งงัวใกล้ๆก่อน มันครบ บ่ทันครบนะครับเนาะ แต่ว่าจอดรถไว้นี่ก็บ่ได้ครับเนาะ กุญแจคารถ เดี๋ยวมีมือดีมาฉกไปอีก ยากอีกครับเนาะ ทุกอย่างต้องรอบคอบนิดนึงครับเนาะ ทุกมื้อสมัยนี้ครับเนาะ เฮ็ดหยังก็ต้องรอบคอบจักหน่อย เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเนาะ ช่วงข้าวยากหมากแพงก็ว่าได้ครับ เพราะเป็นเพราะโรคภัยนี่ครับเนาะ โรคภัยมาก็เลยเป็นปัญหาครับเนาะ เป็นปัญหาหาอยู่หากินลำบากครับเนาะ ถึงประเทศเฮาที่เป็นประเทศร้อนนะครับเนาะ แต่โควิดก็มายามคืนได้ <laughs> มาในคนได้ ก็ต้องระวังกันนะครับเนาะ ถึงในเขตทุ่งกุลานี่ก็ถือว่าโชคดีครับ ยังบ่ทันมีครับเนาะ ร้อยเอ็ดก็มีอยู่ แต่ว่าในโซนพี้บ่เห็นมีครับเนาะ ก็ดีไปครับ ถือว่าเป็นโชคดีครับเนาะ โชคดีที่ ยังโรคยังมาบ่ถึงครับเนาะ สำหรับท่านใดที่เจอหรือว่าอยู่ใกล้ๆก็คงจะ หวาดระแวงกันอยู่ แต่ก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีกันทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ มัน หลีกเลี่ยงกันบ่ได้ เอากุญแจจักบาทก่อน เอา คือสิบ่ได้ไปย่างหาล่ะครับ มีคอกพ่อรัฐครับนะ เป็นสัตว์แล้วครับนั่น คอกพ่อรัฐก็คักครับ ตัวขาวๆนั่น โอ้ นำกันใหญ่ครับเนาะ นำด้วยสโลว์ครับ กับ ของบ้านเตยหรือเปล่า ของคอกพ่อพันธุ์หรือเปล่า ตัวผู้อีกตัวหนึ่งครับเนาะ หรือจะเป็นบ้านโนนสูงครับ บ่แน่ใจฮะ แต่สโลว์นี่ใช้งานได้ครับเนาะ พอจะรัดแม่ก้อมครับนะ จะล่อครับนะ เอ้า ทางพุ้นก็แม่น อุ้ย ครับ โอ้ โทรศัพท์หลุดมือครับ <laughs> เป็นภาพเคลื่อนไหวที่อัตโนมัติ อัตโนมือครับนะ เมื่อกี้นะ เอ๊ะ งัวไผอยู่พุ้นครับ เป็นตัวผู้หรือตัวเมียเนาะครับเนาะ อยู่ไกลๆครับ เพิ่นก็ได้เพิ่นห้นกันอยู่ โอ้ เพศผู้ครับ งัวถ้าแม่เยี่ยมครับ ขึ้นครับเนาะ มี ตัวผู้ในคอกบ้านโนนสูงหรือบ้านใดครับ เป็นไกลๆ เป็นไดกล้องเฮาผ่านไปบ่ โอ้ ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่อยู่ ใหญ่เบิ่งไกลๆ เบิ่งไกลๆไปก่อน ไกลๆเหตุการณ์น่าสนใจกว่าครับ เพิ่นครับ นำกันละครับ เพิ่น ทางเพิ่นกับแม่นครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งไกลๆจักบาท เอา ลมกับลม เอา มีน่าสนใจปะครับนี่ ดินเอียดครับ ดินเกียด ดินเกลือครับนี่ นี่ขูดหน้าดินไปกัน ไปกรองน้ำออกนี่ แล้วก็เอาไปต้มให้แห้งนะครับเนาะ เป็นเกลือ เกลือแกงนี่แหละครับนี่ ดินแถวนี้เป็นดินเอียดครับ เอียด ดินเอือด ดินเข้มครับเนาะ นี่ครับ สามารถไปเฮ็ดเป็นเกลือได้ครับเนาะ เกลือสินเธาว์บ้านเฮานี่แหละครับ เกลือแกงนี่แหละ นี่ครับ โซนนี้จะเป็นหลายครับเนาะ กรณีแก้ไขถ้าเป็นในพื้นที่นาก็คงน่าจะใส่ปูนขาวครับ แกลบมั้งครับเนาะ นี่ก็บ่แน่ใจปานใด แต่ปูนขาวนี่ชัวร์ๆกว่าครับเนาะ นะครับ มา เฮามาเบิ่งทางนี้จักหน่อย เอ้ย เมื่อกี้มาสิฮอดนี่ มาฮอด สินสุวรรณเฮากะ การหยิบสะดือไปแล้วเรียบร้อยกะน่าจะดีแล้วครับเนาะ ใส่เลื่อนเพิ่น นี่ก็คอกพ่อรัดงัวน้อย งัวด่างๆนี่ของผู้ใด ของแม่ก่อนหรือของพ่อพันธุ์นี่ครับเนาะ ประมาณนี้ นี่สองตัวนี่ของพ่อเตี้ยมั้งครับ SanMinifarm ตัวบ่ใหญ่ครับเนาะ สีขาวกัน มีสามตัวครับ เป็นปลาน่ะ ผสมปลา สีคล้ายๆกันครับเนาะ เอ้ ผู้ใดเนาะมา พลัดมา นี่ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับเนาะ สภาพดินแถวนี้ก็จั่งสิให้เบิ่งครับ เป็นดินเอียดดินเกลือนะครับเนาะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ SanMinifarm มันเคยไปต้มอยู่ครับ แต่ว่าอยู่โซนบ้านจานยังมีหลงเหลืออยู่ครับ บ่มีโอกาสได้ไปเบิ่งจักเทื่อ พิพิธภัณฑ์ซื่อๆ มีเตาต้มอยู่ แต่ว่าบ่ได้ไปถ่ายทำคลิปจักเทื่อ ว่าสิไปแต่ปีที่แล้วก็ลืมครับเนาะ มันภารกิจหลายอีหลี จักหน่อยก็ได้ไปเลี้ยงงัวครับเนาะ ไปเฝ้าหมดมื้อล่ะครับ ไปเช้า 10 โมงเลิก 4 โมงแลงครับ ไล่กลับคอก ก็ช่วงนี้ก็คันว่างก็ไปเฮ็ดแนวอื่นอยู่ครับเนาะ เกี่ยวกับนาครับ เอาฝุ่นเอาหยัง แล้วก็ตัดไม้ตัดไหลไปครับเนาะ จัดการพื้นที่เตรียมพร้อมจะลงนาครับเนาะ โอ้ ของ SanMinifarm ขึ้นมาไกลครับเนาะ พ่อรัฐครับ สีขาวเนี่ย พุ่น พุ่น สีขาวงัวผู้ใด งัวผู้ใดขึ้น พุ่น พุ่น เขาแล่นนำอยู่เสี่ยวพุ่น สองตัว ขาวสองตัวเลย นะครับ มาเบิ่งงัวครับ งัวมันเป็นสัตว์เนาะ เอามาเบิ่งจักหน่อย เมื่อกี้ก็ นี่ก็สิไปแล้วครับ มุ่งหน้าสิไปแล้ว แม่แดงเฮา มุ่งหน้าสิไปพุ้นแล้ว ไปทางดำแล้ว เว้ย เว้ย บ่อยู่เด้อครับนั่น หญ้าหลาย รถหลายเด้นั่น เดี๋ยวสิไปกินน้ำกับบ่จักอ่ะ อันนี้ก็ลูกก็อยู่นี่ อันนี้เจ้ยอยู่กับลูกครับ เป็นหนาๆ แน่นดีครับเนาะ มื้อนี้ ดูหนาแน่นดี เอ๋ จุดโฟกัสก็มีบ่ครับเนาะ ย้อนแสงวะ อ่ะ มาแล้ว มาแล้ว มันกินนมแล้ว สินสุวรรณ เออ ฮู้จังหวะแล้ว ได้กินบ่ บ่ได้กิน เอ๊ะ ไป สมโชคเขา งัวน้อยแล้วก็น่าจะครบทีมอยู่ครับเนาะ เบิ่งแล้ว โดยรวมครับ ครบทีมอยู่ครับ อาจจะหนาแน่นดีครับมื้อนี้ อ่างๆ อยู่ กินกันเป็นกลุ่มเกาะกลุ่มครับ จักหน่อยก็สิเกาะกลุ่มกว่านี้ เพราะหยังครับ เพราะที่กินมันหมดครับเนาะ ที่กินหมด ก็จะ โอ้ ครับ กินหมดเพิ่นก็สิหาบ่อนกินใหม่ ก็ต้อมงัวเข้ามาอีกครับ โอ้ นอนแซวเลยครับมื้อนี้เนาะ อากาศเป็นจั่งใด พุ้น ทยอยมาทางนี้ครับเนาะ ทยอยมานี่เนี่ย คอกพ่อพันธุ์นี่ เสือนี่ แม่ก็ไปเหลือแต่ลูก โอ้ เห็นยามใดคิดพ้อแม่เพิ่นครับ แม่ลายเสือ เหลือตัวเดียวครับ โอ้ เสียดายครับ นี่ เป็นตัวเมีย โอกาสที่มีอีกอยู่ครับนะ เป็นตัวเมียก็มีสิทธิ์ได้ลูกอีกอยู่ อยากได้อยู่ครับ หนังหนาดีครับเนาะ หนังหนาดี บ่แน่ใจว่าเพิ่นเป็นลูกปีที่แล้วที่เพิ่นฮ้องหากันหรือเปล่า น่าจะตัวน้อยกว่านี้นะ เท่าที่จำได้ครับเนี่ย ถ้าแม่นงัวอยู่ราวๆ 2 ปีอย่างหลายครับเนี่ย สวยงามครับแม่เสือเฮา แม่เสือของคอกพ่อพันธุ์ครับเนาะ อยากได้ไปเฮ็ดแนวอยู่ครับ ลายนี้มักอยู่ SanMinifarm มักอยู่ครับเนาะ แต่ว่ามีตัวเดียวของเพิ่น เพิ่นบ่ขายดอกครับเนาะ เพิ่นบ่ปล่อยดอก แต่รอเบิ่งลูกเพิ่นครับเนาะ ถ้าเกิดว่ายังเลี้ยงงัวอยู่ก็อาจจะได้มีโอกาสเนาะ แบ่งจากเพิ่นไปได้ครับเนาะ แม่เสือเฮา เอา มื้อนี้ก็นะครับ พ้อกันส่ำนี้แหละครับเนาะ โอ้ กลับบ้านแล้ว จะ เอ้า เดี๋ยวครับ บ่ทันแล้วครับ น่าจะเป็นผสมกันกับคอกบ้านโนนสูงครับเนาะ โอ้ มีหน้าครับ มีหน้า แม่นนี่ครับ นี่โซนบ้านโนนสูงครับ ครับ ผมพ้อว่ามีตัวเถิกน้อยครับเนาะ พ่อพันธุ์น้อยหลายครับ ว่าสิจบคลิปกะพ้อกันจักหน่อยล่ะครับเนาะ เมื่อกี้ อ่ะ สำหรับมื้อนี้เฮาพ้อกันส่ำนี้ซะก่อนครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจรับชมนะครับเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ